โอเคครับสวัสดีครับอยู่ผมกับนาย <laughs> เมื่อกี้นี้บันทึกไปแล้วแต่ fail นะแต่ยังไม่ได้เล่นนะผมตอนนี้อยู่คุณแม็กคุณแม็กครับสวัสดีครับ
ครับผม
ผมเป็นหนึ่งเขาจะมาเป็นล่ามแปลภาษาผมเนื่องจากผมเป็นคนที่ตกอังกฤษนะครับผม อันนี้ใช่ไหมครับคุณแม็ก
ใช่ฮะกดไปเลย
โอเค กดเลยนะ โอเคเกมนี้เห็นเขาบอกว่าให้พยายามหนีขึ้นไปชั้นบนให้ได้นะ
อ่า
โดยที่ ให้รอดปลอดภัยอ่ะไม่โดนอะไรฆ่าตายว่างั้นเถอะ อ้าวโหลดนานว่ะ โอเค
อะไรวะลาเดนเรเดนหาอะไรแปลว่าอะไรวะ
<laughs> ดูจากภาพดีวะ
ฟิน
เฮ้ยเมื่อกี้กูเห็นอะไรเป็นหางๆอ่ะ
เฮ้ย เกมนี้แม่งไดโนเสาร์นี่ว่า
รู้จักเหรอ เคยเล่นเหรอ
เหมือนเคยเห็นพี่ออนเขา cast เกมนี้อยู่
เหรอ ไม่รู้เหมือน
แม่งมีตัวหาไม่รู้ไล่มึงต้องไปไล่เก็บอะไรสักอย่างนะกูลืม
ไปเก็บต้องไปไล่เก็บอะไรอีกเหรอ แต่
เออหนีไดโนเสาร์เว้ยมึงต้องเก็บแขนคนไปปลายแม่งกินไม่งั้นมึงจะโดนแดก
อ๋อเออโอเคโอเคโอ้ยมีแนวทางเว้ยงี้กูรอดทางไหนต่อวะ
นั่นไงปะวะ
อะไรไหน
นี่อะไร
กระป๋องไอสัตว์ปลากระป๋อง
อะไรของ
ตาสามแม่ครัว
ไม่เกี่ยว
<laughs> ไอเสียงขี้อะไรวะ
เฮ้ยนั่นไง โอ้แม่โจ
เสียงขี้อะไรวะ เฮ้ยใครนอนอยู่วะน่ะ
น่าไปเก็บแขนมันมา
ไปเก็บแขนเหรอ
ไดโนเสาร์มันมา
โอ้ยเฮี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 ย
เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงไปเก็บแขนมาดิ
ไอสัตว์ไปเก็บเฮียอะไรมันวิ่งผ่านหน้ามึงไม่เห็นไงวะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันมาหลังมึงนะเว้ย
ไอเฮียมึงนี่สั่งได้สั่งดีสัตว์มามันมาหลังได้ด้วยเหรอ
เห็นหน้าดีกว่าเห็นหลังนะเว้ย
โอ้โหไอ้เฮีย มึงไม่มาเป็นคนเล่นไม่รู้หรอกโอเค อ๋อกด E กด E เก็บ แล้วไงต่อวะ
ถือไป
ไปทางไหนทางเนี้ย
พอเห็นมันก็ปาเลยแล้วก็วิ่งเลย
ทางนี้มันทางตันเนี่ยเอ้ยนี่มันมีทางแยกมันเขียนว่าอะไรวะ อะไรเนี่ย
ไหนอะ
นี่ไง
มองไม่เห็นอะ
อะไรเฮ้ยเฮียเฮียไอ้เฮียไอ้สัตว์ไปไกล
โอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยปลาวิ่งวิ่ง
ป่าแล้วกูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วโอ้โห
วิ่งเอาวิ่ง
อุ้ยสับสับอุ้ยสับสับครับไอ้เหี้ยทางตันหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่กูวิ่งวิ่งแล้วไม่เอาแล้วเอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนเอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยตาไอ้อะไรวะ
อะไรแบบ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 
เอากูไม่รู้กูวิ่งก่อนละโอ้
อะไร อิลิเดียอิลิเดียนอิลิเดียไอ้อ่านไม่ทัน
ไอ้เหี้ยมือสั่นแล้วไอ้เหี้ยมือสั่นแล้ว
ไม่เขียน ไม่เขียนต้องตีนห่าเลย
มือสั่นแล้วไอ้เหี้ย มือสั่นแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยมันอยู่ไหนวะ
เฮ้ยไปหาเก็บแขนคน
แขนคนเฮ้ยไอ้เหี้ยคน
<laughs>
ไอสัตว์เสียงแม่งได้ใจมากเลยอะเฮ้ยอะไรวะไอ้เหี้ยไอสัตว์แม่งมาหลังแต่เมื่อไหร่วะเยดโดโอ้กี่ตัววะไอ้เหี้ยหมูเยอะเยอะเยอะเหลือเกิน โอ
แม่โจ้
ยกูรอดเลยไอ้สัตว์โอ้ยเยอะเหลือเกินไอ้เหี้ย
มัน
โอ้โอ้เอาซะจอกูวาบเลย แม่ครับ
มันเริ่มอะไร
<laughs> กูอยากให้มึงมาเล่นเกมนี้ด้วยกันอะกูจะไงเนี่ย เฮ้ยกระสุน
โอ้
โอ้มีปืนแล้ว
นี่ไงปืน
เราสู้มันได้ไหมเนี่ย
ลืมแล้วว่าต้องให้ไปเก็บอะไรวะ
โอ้เพลงแม่งก็ใช่แล้วว่ะ
แสดงว่าสมัยโบราณมาแล้ว
กูออกไป <laughs> มันต้องให้ออกไปแป๊บนึงนี่ไงดูแผนที่ ไหนอันนี้ตรงที่เราอยู่ไอ้ตรงสี่เหลี่ยมอะ สี่เหลี่ยมดำๆตรงเนี้ยตรงที่เราอยู่แล้วเราต้องไปทางไหนวะแม็ก
มันเขียนส้นตีนอะไรบ้างวะนี่ ภาษาห่าอะไรวะเนี่ย ภาษาเยอรมันแน่เลย
ภาษาอะไรวะ โอ้ โอเค
เออ
ออกไปเลยไหม
เดินไปเรื่อยๆเฮ้ยนึกออกแล้วนึกออกแล้ว
เออดึกอะไรออกดึกอะไรออก <laughs> อะไรอะ
มึงต้องไปหาบันไดเว้ยบันไดที่ปีนขึ้นไปข้างบน
ก็
บันไดมันอยู่ที่ไหนที่หนึ่งแล้ว
โอ้นี่ไงนี่ไงกูจะไปหาตอนไหนมันเดินผ่านว่าไปว่ามาอย่างเงี้ย
แต่ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน หาแขนแม่งก็ยิงแม่ง ยิงแม่ง
วินาทีนี้โอ้ไม่ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
<coughs>
ไปแล้วไปแล้ว
ว่า มึงเก็บปืนแล้วแขนคนนะ
ฮะ
จะเยี่ยมมากเลย แหม มันเก็บได้กี่แขน
ไอ้เหี้ยมันมาแล้วมันมาแล้วเอาไปดิเอาไปดิเออไอสัตว์กูยิงนะกูยิงนะ นี่ไงสัตว์ยิงโอ้ไม่เป็นไรเลยสัตว์กูวิ่งละโอ้ยสัตว์ยิงแล้วไม่เป็นเหี้ยอะไรเลย อู้อู้อู้เฮ้ยไอ้ทางไหนวะไอ้สัตว์กูลืม
ใส่แว่นใส่แว่น
ใส่แว่นกูวิ่งเข้าบ้านกันเลยไอ้สัตว์โอ้ย ไอ้เหี้ย กูแม่งแดกหัวเมื่อกี้กูยิงแม่งไม่เป็นไรเลยว่ะแม็ก
ไม่รู้อ่ะปืนมีไว้ทำเพื่อ
กูก็ไม่รู้อ่ะ แต่เมื่อกี้ยิงไว้ทำอะไรอ่ะมันยิงไม่เป็นไม่เห็นเป็นเหี้ยอะไรเลย นี่ก็ทางตันไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
เอาไว้แทง
ชิบหายแล้วโอ้เก็บแขนไม่ทันแล้วเก็บแขนไม่ทันแล้วโอ้
ไอ้เจ้าแม่โจวิ่ง แม่โจวิ่ง
เก็บไม่ทันแล้วแขนเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้ จะทรมานกันไปถึงไหนโอ้ไอ้เหี้ย
เอื้อ
ไอ้เหี้ยแม่งลุ้นพอๆกับเล่นเทเลทับบี้เลยไอ้สัตว์
ว่าแม่งพอๆกันไอ้เหี้ยแต่กูเกลียดเทเลทับบี้ โอ้แม่โจเฟสเด้ง
วีบี
ได้ยินเสียงปะ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่ได้ยินทำไม่ได้เข้า
เฮ้ยช่างหัวมัน
โอเค เราได้มือแล้ว อ๋อจ้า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  เราต้องไปทางไหนอีกนะ ไปทางไหนวะทางนี้เนาะคงเอ้ยหรือเปล่า
มันจะเป็นทางตันเว้ยแล้วมึงจะเห็นสะพานอยู่ข้างหน้าแต่ไม่รู้แม่งไปทางไหนวะ
นั้นเราลองไปเรื่อยๆแล้วกันนะ
จริง แต่ไดโนเสาร์มันเยอะนะเว้ย
ไม่เป็นไรอย่าไปกลัวดิเรามีมือ นี่ไงนี่โอ๊ยอะไรอะ
แม่โจ อะไร
แป๊บนึงกูเห็นป้ายมันมีป้ายเอาไปเลยนู่นเอาไปนู่นโอ้ยเหี้ยยังโดนกูอีกนู่นมืออยู่นู่นไอสัตว์ไปเอามือไปกินมือดิ มืออยู่นู่นน่ะ
แม่งเขียนว่ามันเขียนภาษาเยอรมันแน่วันไม่รู้เรื่อง
อุ้ยสัตว์สองตัววิ่งสิครับโอ้ยวิ่ง โอ้ยเหี้ยสองตัว
ไอ้เหี้ยมึงจะได้ไปไหนไหมเนี่ย
กูว่ากูคงไม่ได้ไปไหนละไอสัตว์ก็แม่งมีตั้งสองตัวแล้วให้กูไปยังไงอ่ะ กูหาบันไดไม่เจอด้วย
มันเป็นบันไดที่ขึ้นไปข้างบนเว้ยแม่งจะไปด่านต่อไปปะวะกูลืมมะเนี่ย
เนี่ย
เดินไปแม่งทางนั้นแหละ
มันมีป้ายมันมีป้ายอยู่อ่ะ นี่อะไรเนี่ย
เนี่ย The Hell เขียนเฮียผสมปนเปื้อมั่วซั่ว
เนี่ย B อะไรเนี่ย B อะไรสักอย่าง
แบงเกอร์บังเกอร์บักเกอร์เฮียอะไรบักเกอร์ไม่เก่ง
บังเกอร์ ไอสัตว์บังเกอร์บังเก้เฮียอะไรแม่งมาอะไรไอสัตว์ หาที่หลบอ่ะละ
มันอ่านว่าบังเกอร์อันเมื่อกี้อะ
อ่ะเฮ้ยนี่อะไรวะ
แต่บังเกอร์มันไม่มีแปลนี่หว่ามันจะแปลว่าอะไรได้ว่ามันภาษาเยอรมัน
โหมีกระสุนมีกระสุนให้ด้วย เฮ้ยมีระเบิดเหรอเมื่อกี้มันระเบิดเลยอะไรวะ
เออเนี่ยเออระเบิด
ทำอะไรได้วะฆ่าได้ป่ะ
ไม่แน่ใจ
ระเบิดนี่มันกดตัวอะไรวะ
ฝ่ายมันแดก
โอ้นี่ระเบิดระเบิด โอ้ยเหี้ยโอ้ยสัตว์ ไอ้เหี้ยแค่เสียงระเบิดนี่กูก็ตกใจแล้ว เอามือไว้ก่อนเอาแขนไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยกูได้ขาวะไม่ได้แขนวะ
แขนมา
เฮ้ยเหี้ย เสียงเหี้ยอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยนี่มันมีฝุ่นแสดงว่าต้องมี
ทางออกปะวะ
โอ้ไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้วไอ้สัตว์กูว่าไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยแม่ง
กูว่าไม่ใช่แล้วไอ้สัตว์
วิ่ง กูต้องวิ่งไม่อัดกลับไม่ได้แล้วโดนแดกแล้วไอ้เห็นทางขวาร้ายซ้ายดี
โอ้โห เอาแล้วเอาแล้วกูเห็นแบบๆไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ว่าจะไปทางร้ายดีกว่าแหละ นั่นไงเฮียขวาร้ายซ้ายดี
โอ้โหดู
ขวาดีมาเลย เฮ้ยมันวิ่งติดเหรอ
นั่นดูดิ มัน moonwalk อะ ตึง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 
มันวิ่งมาไม่ได้อะตัวแม่งใหญ่นะ
ตัวมันใหญ่จัดเลย โอ้ยจะทำอะไรหนูไม่ได้แดกกูเลยไอ้สัตว์
วิ่งได้ก็จะ
เอาเป็นว่าทางนู้นกูว่าไปไม่ได้หรอกเพราะว่าแม่งเดินแล้วแม่งมีพิษด้วย แต่กูต้องไปทางไหนวะเนี่ย
ทางที่แม่งมีแสงสว่างเยอะๆเดินไปเลี้ยวแม่งเลยเห็นทางเลี้ยวไหนเลี้ยวแม่ง
เนี่ย ป้ายพวกนี้มันต้องมีอะไรแน่ๆเลย
ไอ้เหี้ยเวนหางอะไรเมื่อกี้
ไอ้ป้าย
ป้ายมันเหี้ยไม่รู้
นี่ไอ้สัตว์แม่งมาแล้วเอาไปแดกไอ้สัตว์ มา
อ๋อไอ้เหี้ย
มึงเจอกูมีอาวุธแล้ว เอาไปเลย ไอ้เหี้ยเป็นไฟไอ้สัตว์กูนึกว่าระเบิดโอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยตูดวิ่งตามตูดมันไป กูวิ่งแล้ววิ่งครับวิ่งวิ่งไว้ก่อน เก็บเก็บเก็บ
ทางออกมันอยู่ไหน
หาไม่เจออ่ะมันอยู่ไหนอ่ะ โอ้ยเหี้ยกูหาทางไม่เจออ่ะ อยู่ไหนวะ อยู่ทางไหน
เก็บเวล
กูหาไม่เจอจริงๆอะเนี่ย แต่เสียงมันเริ่มไอ้นี่แล้วว่ะเสียงมันเริ่ม hardcore hardcore กูบอกว่าเสียงมันเริ่ม hardcore แล้วอื้อสัตว์จะเอาใช่ไหม กูไม่ไหวกับพวกมึงแล้วนะ สัตว์ยิงแม่งเลย อะไรอะไรอาปากอาปากทำไมอาปากทำไม ไม่ตายไม่ตายเหรอไม่ตายโอ้ยสัตว์แม่งสู้สู้เหรอสู้เหรอมึงจะเอาใช่ไหมหยุดทศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวอ๋อ
ตายห่า ตายห่าแล้วมึง นั่นไงมาแล้ว
โอ้เนี่ยมันบอกให้หาอะไรนะ
นั่นไงสะพานอ่ะ
สะพานหาอะไรมันนี่จุดเริ่มต้นเนี่ย
เขาบอกให้หาสะพานทางขึ้น
โอเคเราขอจบการแคสแค่นี้ สรุปผ่านไม่ได้นะ เดี๋ยวไปศึกษาให้มาดีมาให้ดีมากกว่านี้นะแล้วค่อยมาเล่นทีหลังโอเค อะไรนะ <laughs> จะบอกปิดรายการบอกอะไรดีวะโอเคบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บคุณแม่ครับ
อะอะไร
บ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยครับ
บายบายจุ๊บจุ๊บ
<laughs> Nice.
อยู่ละเกณฑ์